สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เชื่อฟังมันเพราะอะไร โอ้ งวดรถยังเยอะอยู่ใช่ไหม อ๋อ แล้วทีนี้ถ้าไม่มีงานทำล่ะทีนี้ เดือนหนึ่งมันเร็วแท้เด้อครับ บ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
บ่ได้มีเงินเดือน
บ่ได้มีเงินเดือนได้ครับ จักเขาสิจ้างบ่จ้างเด้อ นะครับ หนึ่งก็ต้องอาศัยเงินจาก FC ของอีหยวกไง พอได้ 4-5 พัน พอได้นั่นนี่ใช่ไหมล่ะ นะครับ แล้วมันเป็นความคิดของใครให้ออกรถทีนี้ เอารถนะ อย่าไปเอาแม่มันมือสองนั่นน่ะ เลือกตัวสีนะ จีกระดาษคว้างรถนะ
แกะกล่องโลด
แกะกล่องเลย เพิ่นว่าเลือกตัวสีมัน เพิ่นว่า เอาแบบเหม็นขี้แจ๊กขี้แกวเข้าไปทางในเนี่ย เหม็นขี้แจ๊กขี้แกวเลย เพิ่นว่า เออ เป็นแบบนั้นได้ครับ <laughs> เชื่อบ่ไปเชื่อมันแล้วบาดนี้ เออ มันบ่ได้ไปจ่ายค่างวดซอยเด้อ ซอยมันก็เอาขี้ดินได้ครับ เออ
ซอยก็เอาผลประโยชน์แลกเด้อ
เอาผลประโยชน์แลกได้ ขี้ดินเอานะก็จักหมื่นน่ะนะ 50,000 ติ หม่องตั้งคอกแบ้อีกเด้ บาดนี้ซื้อขายกันแล้วได้นั่นน่ะ
ตกลงกันแล้วได้นั่นน่ะ
ตกลงกันแล้ว สิไป เจ้าจะว่าเจ้าสิไปเฮ็ดได้ติ
ไม่งั้นมันไม่กล้าไปสร้างหรอก
ใช่ เออ ใช่ไหมนะ ป้าแมว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่งั้นมันไม่กล้าไปสร้างหรอก เออ ซื้อขายกันในเมียนเมากันเลยเด้อ
สร้างในที่ดินคนอื่นเขาไปจะเป็นบ้า
ใช่ ไปจะเป็นบ้าไปเฮ็ด มันบ่ เจ้าจะเฮ็ดอยู่บ่ แม่นเจ้า บ้าตัว เออ ซื้อขายกันแล้ว อันนั้นก็สิขายกุดไป กุดไป กุดไปแล้วครับบัดนี้ ขายจังนั้นก็ขาย เหลือแต่หม่องอันตั้งเฮือนเด้อบัดนี้ จักหน่อยขี้ดินก็บ่เหลือ รถก็บ่ยั่งแล้วครับบัดนี้ ขาย เป็นแบบนั้นเด้ เราบ่ได้หาเงินซอยเด้อครับรถ <laughs> เออ มันจะขี่โก้ซื่อเด้อ บ่คือรถหาเงินได้นะครับ
เอาเขาบ่ได้ขี่แต่รถหรูคือ
เออ นะ ข้อยเอาแต่รถหาเงินบ่ได้ ได้มันสิส่งงวดมันได้ ได้มันสิเลี้ยงเฮาได้ เออ มันต้องเลี้ยงตัวมันได้ อย่างน้อยมันก็ต้องเลี้ยงเฮาได้ล่ะ นะครับ มันต้องคิดแบบนั้นได้ บัดนี้ไปเชื่ออีหยวกบัดนี้ <coughs> เอาดันๆ 500 ไปเชื่ออีหยวกแล้ว <laughs> เอาเลย สองให้เมียนมามันโลด <coughs> เออ เมียนเมากันแล้ว เงินบ่มีบัดนี้ ก็ฮ้ายเมียแล้วครับ ได้เมีย เมียหนีแล้วบัดนี้ มึงโลด ไปโลด ไปเมือโลด เมือเฮือนมึงโลด เออ บอกให้เมียเก็บผักหวาน <laughs> มึงสิมานั่งเลาะแม่มันยังกลางบ้านนี่ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ เมียบ่ผู้ใดสายยังเมือบัดนี้เนาะ เขามาฝอยเงินคน <laughs> เขามาฝอยเงินคน เป็นร้านค้าเงินคน <coughs> นะ เออ นู่นมึงจะไปเฮ็ด มึงจะมาอยู่ตายนี่ ไปหาเก็บผักหวานไปขาย <laughs> คนเฮาบ่มีเงินผิดกันเด้อครับผัวเมียนั่นน่ะ นะ ไล่เมียเมือแล้ว ในนิทานเรื่องนี้เนี่ย ไล่เมียเมือแล้วครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นะครับ มันเป็นแบบนั้นทีนี้
ยังบ่มีลูกนำกันซะแน่เนาะ
ว้าย บ่มีลูกนำกันซะแน่ครับบัดนี้
บ่มีแนวผูกมัดติ
บ่มีผูกมัดบัดนี้
อยากไล่หนีมื้อใดก็ได้
<coughs> แม่นบ่ล่ะ พี่แอนสวัสดีครับ พี่ติ๋ม เออ นางหยวกก็จ้องอยู่แล้วบาดนี้ครับพี่น้อง ไปไสก็ไปไส ไปไสมันนำกัน บัดนี้คุยกับผีไปอยู่นำกัน มึงเอ้ย บาดนี้ <laughs> เออ นะครับนะ มันเป็นจังซั่น
อันนี้มันก็ไว้ใจไผบ่ได้เด้อ
<coughs> บ่ได้แล้วครับ พี่น้องก็คันอยู่นอดๆ อยู่บ่ได้
มันก็คิดไปได้หมดได้ มัน
แม่น
เนาะ ไปไสมาไสนำกันน่ะแม่
แม่น
บางเทื่อ
อ้าว บ่คิดก็ต้องคิดแหละแม่นบ่
บางเทื่อก็ไปนำกันลำพัง
เนาะ เออ คุยกับผีเนาะ
มันไว้ใจบ่ได้เด้
อีนั่นคันขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย เมียนี่กันแน่นะจักดอกแน่นะ
สงเคราะห์กันดีกว่าบ่
เออ สีกันแน่ถือว่าบุญแน่นะ ศอกให้มัน <laughs> โอ้ สีกันแน่ถือว่าบุญเนี่ย กันคันขนาดตอนนี้ เราบ่ได้เมียนเมามาหลายมื้อแล้ว <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ บันเทิงนี่นะ มีรัตนา <laughs> เมียนเมากันแน่ถือว่าบุญซะแล้ว หาแบบนั้นแล้วบอกให้มันสิว่า
เมียเป็นคนทางอื่น
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC
ในนิทานเรื่องนี้นะ
ในนิทานเรื่องนี้ ไปไสกับมาไส ไปไหนไปนำกัน
รู้สึกว่าอันเมียน่ะบ่แม่นคนในบ้านนี่ดอก เป็นคนทางอื่น
แม่นบ่พี่บุญสม <laughs> มันก็บ่เหมาะอะนะครับพี่น้อง FC บ่เหมาะบ่ควรเลย ไปสองต่อสองนำกันได้บาด
ใครก็คิดได้แหละเนาะ แม่นบ่ บางที
แม่นแล้วครับ เมียก็ต้องคิดล่ะ
คนเฮาก็คิดอกุศลอยู่แล้วเนาะ เออ มันคิดเด้
ใช่ อีนั่นก็ขวางก็บ่แม่นธรรมดาเด้อนะครับ เออ สรรพคุณก็บ่แม่นลิ้นคือกัน
ภาษาใต้เขาเรียกว่า
เออ
อ้อล้อบ่
อ้อล้อ ขอเพียงรักคำเดียวว่ารักจากเธอเท่านั้นก็พอ <laughs> อ้อล้อ อ้อล้อนี่มันภาษาใต้ก็มีใช่ไหม เป็นต้นไม้ก็มีใช่ไหม เขาเรียกว่ายังไง อ้อล้อนี่นะ ต้นอ้อล้อบอกหรืออะไร มีหรือเปล่าหรือยังไง
ต้องถามพี่ยูริ
<coughs> ได้ไหมพี่ยูริ มันเป็นแบบนั้น
มีเหรอต้นอ้อล้อ
น่าจะมีนะ ต้นอ้อ ต้นอะไรหรือเปล่า อะไรก็ไม่รู้
ต้นอ้อก็ต้นอ้อสิ
อ้อล้อ นะครับพี่น้อง FC <laughs> เออ มันเป็นแบบนั้นทีนี้ บ่คิดก็ต้องคิดล่ะครับพี่น้อง FC
ข้อยผู้หนึ่งก็คิดบอกว่าสิ
ใช่ ข้อยผู้หนึ่งล่ะคิด แต่ก็คิดเนี่ยบ่
ข้อยเป็นคนคิดอกุศล
นะ พี่รัตนาบัดนี้ มันสิเป็นคือข้อยคิดเปเลยได้บัดนี้ <coughs> นะ <coughs> มันจะเป็นเหมือนจากที่ผมคิดเป๊ะเลยนะ ไม่มีผิดเลยเรื่องนี้
บ่ถืก
บ่ถืก บัดเลขบ่ถืก <laughs> บัดเรื่องนี้เห็นไหมครับ มันเป็นอย่างที่ผมจินตนาการไว้เป๊ะเลย เรื่องอีตีนลูกหมูก็เหมือนกัน มันเป็นอย่างที่ผมคิดไว้เลย เห็นไหมครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ออกมาฟาดกันนี่ มันก็ไม่ทนเหมือนกัน มันก็คนใช่ไหมล่ะ นะ <coughs> ได้มีการออกมาโพสต์ ได้ออกมาด่าแล้วครับ ตอนนี้มันหาคืนกลับหากันไม่ได้แล้ว อ้อเหรอ อ้อเหรอคืออะไร
คือแรดค่ะ
อ๋อ ต้นอ้อดิบคือคล้ายบอน ไว้แกงส้มใช่ไหม อ๋อ ใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้ บันเทิงแน่นอนครับงานนี้เนาะ จนไล่เมียหนีพุ้นแหละ จักว่าแม่นเล่นๆ ติ
เออ ช่วงหนึ่ง
อะ ช่วงหนึ่งเด้ แม่นบ่ล่ะ เออ
ช่วงที่เขามีปัญหากับอันฝาชีเก่าเขานั่นน่ะ
เออ มันเป็นจั่งซั้นได๋ครับ
ทางนี้ก็ไล่เมีย โอ้ ไล่เมียหนีน่ะ
เออ จักสิจั่งแนวใดแล้ว เฮาก็บ่รู้จักแหละเนาะ พี่น้องเอฟซี เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ในนิทานเรื่องนี้ได๋ เขาก็ซาลือหมดกลางบ้านกลางเมืองพุ้น
ไปไสมาไสลำพังสองต่อสองเนาะ ตะกี้เนาะ
สิมาเฝ้าเขายังอยู่นี่ มาเฝ้าร้านของร้านค้า สิมาเฝ้าแท้กลางบ้านกลางเมือง บัดเขามาซื้อกับข้าวครับ มาแต่เช้า บัดเที่ยงสาย ผัวจะไปเฮ็ดงาน เพิ่นยังบ่เมือเฮือน ผัวก็ฮ้ายเท่านั้นตั๋ว
เฮ็ดหยังก็ฮ้ายเหมือนหั้นแหล้ว เงิน
พุ้น ผักหวานก็เต็มกกอยู่ ก็บ่เก็บไปขาย เฮ็ดตายยังอยู่ เพิ่นว่า <coughs> อ้อเหรอ คือแรดบ่ <coughs> เออ มันเป็นแบบนั้นไง เฮ็ดหยังก็ผิดหมดแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซี นะ เออ เห็นไหมล่ะ ไม่งั้นไม่กล้าไปเป็นพยงพยานให้หรอกนะ
คือรับจบหมด
รับจบหมด มันก็พูดเองนะ จะเป็นพยานให้ทุกคดี นะครับ เป็นแบบนั้น